เจ็บท้อง
เจ็บท้อง เราเราเราเป็นโรคประจำตัวอย่าง
เป็นโรคกระเพาะ
อ๋อได้กินข้าวยำแรกได้กินข้าววะ
กินอยู่จ้ะ
โอเคเดี๋ยวไอ้บอลบอลบอลเพื่อนเขาไปทางเพื่อนนุชมาครับ
เออเพื่อนข้างหลังนั่นแหละเพื่อนอยู่ด้วยนั่นแหละ
โอเคครับโอเคครับ ครับครับกำลังไปครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหน่วยกู้ชีพหนองสนิทครับวันนี้ เรา ออกเหตุครับผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับอยู่ที่ บ้านนะครับ อาการเบื้องต้นจากการสอบถามนะครับก็ ปวดท้องใช่ไหมอาจารย์บี ปวดท้องนะครับปวดท้อง
โรคกระเพาะ
น่าจะเป็นโรคกระเพาะครับ
มี การเจ็บท้องอย่างนี้เป็นโรคกระเพาะเนื่องจากรับประทานข้าวไม่สม่ำเสมอนะครับหรือไม่ก็ไม่
ทานข้าวไม่ตรงเวลาไม่เป็นเวลา
ต้องเวลาครับไม่เป็นเวลา
วันนี้หน่วยกู้ชีพของเราครับก็ ไป ฝึกทบทวนครับมาทั้งวันครับ ก็วันนี้ก็เหมือนพี่น้องจะรู้ครับไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยช่วงกลางวันเลย <laughs> แต่พอตกเย็นมาก็นี่ครับ ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงช่วง หัวค่ำนี่แหละครับเป็นช่วงที่ คนจะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็มีเหตุออกบ่อยครับ
รถไหมเนาะ เข้ามาแล้วครับผม
เงินพุ่น
บ้านข้างหลังปะ
ผมเนี่ยรถ สายไฟ มองหาสายไฟไว้ก่อน แต่ก่อนเคยมารับ เพื่อนหลังนี้แหละที่ไอ้ก็
เคยมารับมาก่อน
เคลียร์ เคลียร์เคลียร์ไปก่อน เราเคยถามลงลงลงเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเตรียมผม
เรียนรถก็ได้
มาลงไปก่อนลงไปก่อนเลยลงไปไปถึงผู้ป่วย
อ่า เอาผู้ป่วยกัน
เดี๋ยวเราจะกลับรถก่อนเนอะปิดตัวให้ผมด้วยปีปิดตัวด้วย
มึงไปโรงพยาบาลเลยก็ได้ลงเขามาเอาของไปแล้ว
ประเมินอาการก่อนครับ
รอให้มึงว่าไป
ผู้เจ็บเป็นชายครับ
ไปจะได้หลานน่ะ
เป็นผู้ใหญ่ครับเป็นผู้ใหญ่ผู้ชาย
ฮะ อ่ะยังก็ ยังก็เอาเสื้อยัง อะแคละ
อะแคะอะแคะ
อะแคละลูกมาพ่อม
เจ็บสิบเสียบบ่ครับ
เออไปโรงพยาบาลเลย
เจ็บนะ
ไปคุยเก็บกระเป๋ากระเป๋าบัตรประชาชนกันเก็เลยแต่บี้ลิ้นในจีตอนก่อน นี่มาเจ็บเป็นเอาพอเดียว
ยัง
ไม่อยากไปน้ำร้านหน่อย
ลุกเดินเองได้ครับ ก็อาการน่าจะ
เออไปปุ่นเลยก็ได้ไป
ยังมีสติดีครับผู้ผู้ป่วยครับ
พ่อไปเอาโทรศัพท์ไปได้มึงมึงเอาโทรศัพท์ไปบ่
นะครับเจ็บไข้ได้ป่วยฉุกเฉินครับโทรได้ครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
โทรมาให้ลินลิน
หนึ่งหกหกเก้านะครับหนึ่งหกเก้าเดี๋ยวเราก็มาครับ
ลินเท่านั้นจะ เอ้ย ตะโกนหัวมือได้ไหมอี กระเป๋าเต้
มีญาติไปนำบ่ครับ
เป็นจะน้อยลูกสาวตามไป
อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวลูกสาวลูกสาวตามไปเนาะ
ตามไปอยู่โรงพยาบาล ตามไปเลย
ตามไปอยู่โรงพยาบาลเจ้าค่ะ
อ่าโอเค
นั่งลงได้กระเป๋าได้กระเป๋า
นอนเลยครับนอนเลย
ไงเก้ที่ไงเก้หมอเราไปโรงพยาบาลตามเออหน้าหน้ากระเป๋าน้องเพชรไปเลยบัตร
อ่าเจ็บป่วยได้ไข้ครับ
เก้เลย
พึ่งได้ครับ หน่วยกู้ชีพหนองสนิทของเราครับขอบคุณทุกท่านครับที่ ให้เกียรติติดตามแล้วก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับหน่วยกู้ชีพหนองสนิทของเราครับ
ฝากกดไลค์กดกระทืบให้หน่อยนะ
<laughs> ขอบคุณคุณ คุณที่ใช้ชื่อว่าไอ้เสือนะครับไอ้เสือเมืองช้างนะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้กู้ชีพทุกท่านขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กดเสียเนี่ยครับ
อ่ากดไลค์กดแชร์นะครับก็ถือเป็นการอมอบกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ไอ้โบไอ้โบไอ้โบไอ้เสือเมืองช้างนี่ชื่อไอ้โบ
อ่า
บ้าน สำโรงหนองเข่งนะ
อ่าบ้านสำรองน้องเข่งพี่บีบอกว่าชื่อโบ้ครับชื่อน้องโบ้ครับ
ตำบลหนองเยียว แม่นบ่
ไม่แน่ใจ
เออเสือเมืองช้างแม่นบ่ล่ะ
<laughs> อ่า
ต้องไปน้องเนี่ย
นะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่ะนะครับก็ แต่เวลาครับเวลาใช้เวลาเดินทางไปถึงโรงพยาบาลกี่นาทีครับจากจุดนี้ไป
เพิ่งอย่าเพิ่งวางนะอย่าเพิ่งหยุดไลฟ์สดไปเรื่อยนะ
อ่าผมก็จะไลฟ์สดไปเรื่อยนี่นะครับ
จุกเสียดรูปเพราะ
อ่า
ต้องเป็นอย่างที่เขาเป็นล่าวะ
จุกเสียด
ฮะ
แม่น
อ่า
แสดงว่าแมนเลย นี่แหละสำคัญสุดที่เขาเป็นล่าเนี่ย
อาการจุกเสียดครับก็ถ้ากินไม่เป็นเวลากรดมันก็จะอาจจะไหลย้อนได้นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดอาการปวดท้องได้นะครับ โชคดีครับที่ผู้ป่วยยังมีสติอยู่ครับ ทำไมไม่ใช่วสี่วสิบ
หืม
ทำไม ทำไมไม่ใช่วสี่วสิบวะซัน
หมายถึงว่า หมายถึงยังไงวสี่วสี่ปฏิบัติวสี่นี่คือปฏิบัติที่วสี่คือ จุดที่เกิดเหตุ
วสิบสี่กลับแล้วใช่ไหม
วสิบสี่วสิบสี่ยังไม่วสิบสี่เลย
ยังไม่ได้วสิบสี่ครับยังไม่วสิบสี่ครับ
กำลังจะไปที่โรงพยาบาล
กำลังจะไปที่โรงพยาบาลครับ
กำลังจะนำผู้ผู้ป่วยวยี่สิบห้ารอพอจอเปรี้ย
อ่า
อ่า
คุณทศพลไกลเพชร
แต่ตอนนี้ยังไม่วสิบสี่นะที่อ่าตอนนี้คือ อ่าพูดง่ายเลยว่าตอนนี้กำลังจะนำผู้ป่วย วยี่สิบห้าคือโรงพยาบาลจอมพระนะครับผมแต่ยังไม่วสิบสี่ใน อ่าเดี๋ยวหลังจากที่เราส่งเสร็จเราถึงแต่วสิบสี่ในรถ ยังวะ
เขาหมายถึงเขาสวสิบสี่หรอบ่ตั้งแต่ตอนเช้าล่ะ
ตอนนี้ ฮะ ฮะ
เขาน่าจะหมายถึงเขาเขาอะไรวสามหายังเออ
อ๋อเข้าสาวแถวแจ้งเข้าแจ้งว่าสิบสี่
เออ
ก็ตอนนี้คือเอ่อวอ ช่วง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 ที่อบรมก็คือแจ้งว่าสิบสี่ตอนนี้คือแจ้งว่าสามสิบห้าโดยอัตโนมัติครับ
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สดในแจ้งแจ้ง พอเรากลับมาที่ฐานเราก็เข้าปฏิบัติหน้าที่ตามปกติครับ ตามเดิมครับ
เป็นไงน้องท็อปวันนี้ ฝึกเป็นไงบ้าง
ก็โอ้
ชิว
ชิวๆ ชิวๆนี่คือหลับใช่ไหม
ๆไม่รู้เรื่อง
แล้ววันนี้เราก็ได้รับวิทยาทานนะครับจากวิทยากรจากนู่นเลยครับโรงพยาบาลสุรินทร์ครับ ศูนย์แพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลสุรินทร์ครับมาอบรมทบทวนให้ครับ
คนที่มาอบรมให้เราก็คือคนที่นั่งรับวิทยุ
อ่า
ที่เราโทรไปหนึ่งหกเก้า
อ่าคนที่นั่งรับวิทยุแล้วก็
อันนี้
คอยแจ้งมายังศูนย์ของเรานี่แหละครับว่าใครเจ็บใครได้ป่วยนะครับใครประสบเหตุนะครับ คือคนที่อบรมให้เราในวันนี้นะครับ
เห็นหมูกระทะก็อยากกินหมูกระทะ เราเจ็บอ่ะ กระแทกนี่ตรงกระแทก
เบาๆหน่อยครับ ครับบอกว่าจุก
รถมันกระแทก
อืม รถมันกระแทกครับรถมันเสียน
โทษที่ครับโทษที่ทางมันบ่เรียบนะ
ตอนนี้เวลาเดินไปเรื่อยครับ
ไว้ แลน ทาง ฝั่งขวาไปคอยเขาไล่ส้นด่ากันที่เจ้า
จากจุด ฐานมา ที่เกิดเหตุแล้วก็มาถึงโรงพยาบาลนะครับ
ห้านาที
ประมาณกี่นาที
นะครับ ตั้งแต่ไลฟ์สดมาก็ตอนนี้ก็นาทีที่เก้าแล้ว ก็คิดว่าโดยเฉลี่ยแล้วเวลาก็ประมาณนี้ครับ
เรือประมาณ
สิบนาที
เรือประมาณนี้แหละ
ไม่เกินสิบนาทีนะครับ
ประมาณนี้แหละ
นะประมาณนี้ครับที่ อันนี้นะครับ
ออกจากที่เกิดเหตุเมื่อกี้ห้านาที
อ่า
มาโรงพยาบาลประมาณห้านาที
เรา มันไม่ได้เปลี่ยนไปนะเขาไป
อ่า ถึงโรงพยาบาลพอดีครับ ไม่เกินสิบนาทีครับ ตอนนี้ก็มีแพทย์เตรียมรอแล้วครับ ง่ายและก็สะดวกกว่าที่เราจะมาเองครับ <laughs> ว่าเรามาเองนี่ก็ต้อง มาให้แพทย์สอบอาการนะครับแต่ตัวนี้คือแพทย์เนี่ยทราบอาการตั้งแต่ ยังไม่ขึ้นรถครับ งั้นแพทย์ก็สามารถที่จะเตรียมการให้ความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีครับมาถึงก็เข็นขึ้นรถแล้วก็มีแพทย์รอ นะครับจึงเรียกว่าแพทย์ฉุกเฉินนะครับ นะครับสะดวกและก็รวดเร็วกว่าที่เราจะ ขับรถส่วนตัวมาเองครับ ถึงแล้วครับก็ขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมครับสวัสดีครับ